สวัสดีครับพี่น้องพบกับผม ช่องบักทองกินแซ่บ Channel นะครับมื้อนี้พามากินข้าวปุ้นครับผม หลายอย่างครับผมพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศแบบเย็นๆครับผมแต่ว่า มีแดดยามมื้อเช้าครับผม พามากินข้าวปุ้นครับมื้อนี้มาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ เนี่ยน้ำยาข้าวปุ้นครับน้ำยาขนมจีนครับผมพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งดูป๊าดมีผักหลายหลายอย่างครับมื้อนี้ครับ มีผักมีมีพริกพริกทอดมีแบบตัดส้มนิดหน่อยแบบกระเจี๊ยบพี่น้องเอ้ยเบิ่งผักดูพุ่นน่ะ มาผมสิพามากินนะพี่น้องนะมื้อนี้นะผมมีอย่างหลายก่อนก่อนอื่นพี่น้องก่อนอื่นขอฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนำเด้อครับพี่น้องเด้อซอยเป็นกำลังใจผมเพื่อสิได้เฮ็ดคลิปต่อไป เอานี่เบิ่งนะเบิ่งเนี่ย ผมสิได้พาพี่น้องมากินนี่ละเบิ่งดู ใส่เลยครับพี่น้องครับ หิวแล้วล่ะ สวยจักหน่อยแล้วมื้อนี้ก็เลยแบบป๊าดย่อยสดๆ สวยจักหน่อยแล้วครับมื้อนี้อัดคลิปก็เลยแบบ หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งพู้นน่ะ อากาศเย็นๆสบายครับมื้อนี้ เอาเลยเริ่มเลยผมเริ่มเลยมื้อนี้เริ่มแล้วป๊าดโธ่ป๊าดโธ่อืมพักไว้ซะก่อนพักไว้ซะก่อน มีพริกพร้อมพี่น้องพริก ใส่ลงไปเบิดเลยครับ ใส่ลงไปเบิดเลย มาพี่น้องกินกันครับป๊าดโธ่โอ้ล้นล้นล้นอืมมาครับ ลองเบิ่งกันนะคำแรกแหกหมานเบิ่งกันนะมื้อนี้โอ้พ่อข้อยอืมอืมตำขนมจีนแซ่บครับผม อืม อืม แซ่บหลาย แซ่บอีหลีครับ คนเฮ็ดน้ำขนมขนมจีนนี่เฮ็ดแซ่บครับ แซ่บอีหลี ป๊าด หิวข้าวแรง เบิ่งดูพี่น้อง อืม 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 หอม หอมบักพริกครับผม อืม ข้าวเช้าครับมื้อนี้ข้าวเช้า อืม อืม อันนี้ข้นๆเลยครับเนี่ย ข้นๆเลยครับเนี่ย น้ำขนมจีน ขออนุญาตยุบเลยพี่น้อง เอาแบบยุบเลยเนาะ ผัก อืม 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 เข้าท่าครับพี่น้อง เข้าท่า แซ่บ แซ่บ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ผมคิดว่าผมสิกินบ่เบิดเดะว่าหั้นน่ะ บักหลายเลยนะ อืม บักพริกครับผม บ่เผ็ด อืม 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 เบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง พู้นน่ะ อืม แซ่บหลายลองไปเฮ็ดกินเบิ่งครับ มื้อนี้ขอพอส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ลากันด้วยคลิปนี้นะครับ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ให้นำเด้อครับพี่น้อง ลาแล้วครับ สวัสดีครับ